แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้มาพร้อมกับสายฝนนะคะวันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 ฝนตกทั่วประเทศดูแลสุขภาพกันนะคะ ข่าวดีจากประกันสังคมนะคะเตรียมโอนเงินสมทบมาตรา40เตรียมผูกพร้อมเพย์ด่วนเริ่มโอนวันพรุ่งนี้ 8 สิงหาคม 2565 และก่อนไปรับชมรายละเอียดนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แจ้งว่าสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานเตรียมคืนเงินกรณีลดอัตราเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา40หรือม.40 นะคะที่ชำระสมทบเต็มจำนวนงวดเดือนสิงหาคม 2564 ถึงมกราคม 2565 และงวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 65 โดยผู้ประกันตนจะได้รับเงินคืนในส่วนที่ชำระเกินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนนะคะ มาดูวันโอนเงินมาตรา40นะคะสำหรับผู้ที่ผูกบัญชีก่อนวันที่1สิงหาคม 65 ท่านจะได้รับเงินคืนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ระหว่างวันที่8ถึง11สิงหาคม 2565 ผู้ที่ผูกบัญชีก่อน8กันยายน 65 นะคะท่านจะได้รับเงินคืนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ระหว่างวันที่14ถึง16กันยายน 2565 นางสาวไตรสุรีแจ้งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา40ที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มสปส 1-40/7 ได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะคะหรือขอรับได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั้งนี้การคืนเงินกรณีลดอัตราเงินสมทบดังกล่าวนะคะได้สืบเนื่องมาจากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบลดอัตราเงินสมทบประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตรา40เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประกันตนซึ่งเป็นแรงงานนอกระบบผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ให้เหลือ60%ของเงินสมทบเดิมเป็นระยะเวลา 6 เดือนคือสิงหาคม 64 ถึงมกราคม 65 และต่อเนื่องอีก 6 เดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 65 โดยแบ่งงวดคืนเงินสมทบประกันสังคม 2 งวดนะคะงวดเดือนสิงหาคม 64 ถึงมกราคม 65 ทางเลือกที่ 1 ปกตินำส่งเดือนละ 70 บาทลดเหลือ 42 บาทยอดเงินคืน 28 บาททางเลือกที่ 2 ปกตินำส่งเดือนละ 100 บาทลดเหลือ 60 บาทยอดเงินคืน 40 บาทและทางเลือกที่ 3 ปกตินำส่งเดือนละ 300 บาทลดเหลือ 180 บาทยอดเงินคืน 120 บาทมาดูงวดเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 65 นะคะทางเลือกที่ 1ปกตินำส่งเดือนละ 70 บาทลดเหลือ 42 บาทยอดเงินคืน 28 บาททางเลือกที่ 2 ปกตินำส่งเดือนละ 100 บาทลดเหลือ 60 บาทยอดเงินคืน 40 บาททางเลือกที่ 3 ปกตินำส่งเดือนละ 300 บาทลดเหลือ 180 บาทยอดเงินคืน 120 บาท ทีนี้จะทราบได้อย่างไรว่าเราจะได้รับเงินคืนเท่าไหร่นะคะ ก็คือประกันสังคมคืนเงินสมทบให้ 2 งวด งวดละ 6 เดือน เราก็เอา 12 เดือนคูณกับส่วนต่างที่คืนมา อย่างเช่นทางเลือกที่ 3 ปกตินำส่งเดือนละ 300 บาท ลดเหลือ 180 บาท ยอดเงินคืน 120 บาท เอา 120 คูณ 12 เดือน ก็จะได้ 1,440 บาทนะคะ ที่เราจะได้คืนมา ในส่วนของทางเลือกที่ 1 และ 2 ก็คิดเหมือนกันนะคะ ผู้ประกันตนเฮ ประกันสังคมเตรียมเงินสมทบมาตรา 40 รีบผูกพร้อมเพย์ด่วนนะคะ เริ่มโอนวันแรกวันพรุ่งนี้ 8 สิงหาคม 2565